เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างก็งงกันเป็นแถว หลังบอลเชิญยิ้ม ประกาศไม่รับงานคู่ โชค รถแห่ กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อทาง บอล เชิญยิ้ม ออกมาโพสต์ไม่ขอรับงานคู่กับ โชค โชคมงคล อีกสระเอเลว จนสร้างความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันสระเอเน่ มีปัญหาอะไรกัน โดยโพสต์ว่า เรียนแจ้ง เจ้าภาพ ผู้จัดงาน เจ้าของร้าน ผับบาร์ ร้านอาหาร ทุกท่านครับ ผมขออนุญาต ขอไม่รับคิวงานคู่กับ โชค โชคมงคล เพิ่มอีกครับ ส่วนคิวงานคู่ที่จองไว้แล้วนั้น ผมจะไปทำแสดงเต็มที่ทุกคิวงานแน่นอนครับ ไม่ได้จริงๆครับ และเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า บอล เชิญยิ้ม เปิดใจเคลียร์ทุกเรื่องงดดราม่า โชค โชคมงคล หรือ โชค ไทยรถแห่ ทั้งเรื่องค่าตัว เกือบต่อลบยักกันบนเวที เรื่องเคยบทลบกันที่งานหนึ่ง และอีกหลายประเด็น ที่งานแถลงข่าว ล้อมวงมัน เฟสติวัล เทศกาลความสนุก ปลุกเศรษฐกิจไทย โดย บอล เชิญยิ้ม พูดสระเอเลว เหตุไม่รับงานคู่กับ โชค โชคมงคล เพราะสุดทนพฤติกรรมดิสเครดิต งองแง ไม่พอใจค่าตัวทั้งที่ตกลงกันแล้ว อีกทั้งเอาเรื่องไปเล่าให้บุคคลที่สามฟังว่าบอลทวงบุญคุณ ทั้งนี้ บอล เชิญยิ้ม ยืนยันว่า ตนไม่ได้ชอลบก่อใคร ไม่ได้วางมวย แค่ไม่พอใจเท่านั้น ไม่โอเคมากๆโชค รถแห่ มัวสระเอเทห่วงถ่าย ยูทูบ ที่ถูกเปลี่ยนสคริปต์โดยที่ไม่บอกล่วงหน้า อย่าทำกับผมแบนนี้ ทำกับผมแบนนี้เพื่ออะไร ทำมากี่งานสระเอเลว ส่วนเรื่องที่คนสงสัยว่าเป็นการห่อไม้หันอากาศ กอหลัง หรือแทลบนักข้างหลัง หรือไม่ บอล เชิญยิ้ม บอกว่า ไม่อยากใช้คำแบบนั้น โดย โชค รถแห่เปลี่ยนไป จากที่คนเคยคุยทุกวัน หลังๆนี้ไม่ใช่สระเอเลว ไม่น่ารักสระเอเลว ไม่พูดคุยทักทาย ซึ่งบอล เชิญยิ้ม ทิ้งท้ายไว้อีกว่า ผมเป็นนักแสดง ไม่ได้เป็นนักมวย ผมนักแสดงไม่ใช่นักเลง บอล เชิญยิ้ม ซัด โชค โชคมงคลไม่มีมารยาทในการทำงาน ทำขายหน้า วันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอล เชิญยิ้มได้ออกมาเปิดเผยถึงปมแตกหัก โชค โชคมงคล โดยเหตุผลที่ออกมาพูดวันนี้คืออยากระบายความในใจ โชคทำตัวไม่น่ารักไม่มีมารยาทในการทำงาน และเพื่อสงบข่าวลือที่ภรรยาของโชคเอาไปพูด เพราะไม่รู้พูดอะไรกับใครไปแล้วบ้าง สิ่งที่ภรรยาโชคออกมาพูดทำให้บอลเสียหายจนลูกค้าเข้าใจผิดคิดว่าบอลเลือกงาน ทำให้ต้องออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประกาศให้รู้โดยทั่วกันว่าไม่รับงานแล้ว แต่คิวงานที่รับร่วมกันจนถึงมกราคม ก็จะทำงานกันเหมือนเดิม แต่จะพยายามคืนคิวให้ลูกค้า เพราะไม่สะดวกใจที่จะทำงานร่วมกัน ล่าสุดทางด้านฝั่งของ โชค ก็ได้ออกมาไลฟ์สด ขอตอบคำถามเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น และยังบอกอีกว่าเคารพพี่บอล เชิญยิ้มเหมือนเดิม และความคิดเห็นชาวโซเชียล ที่ได้รับฟังไลฟ์สดดังกล่าว บางส่วนให้กำลังใจโชค อย่างไรก็ตามต้องดูว่าทั้งสองจะเคลียร์กันได้ไหมเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายครับ และใน ทิกทากมีการลงคลิปตอนที่บอล เชิญยิ้ม และโชค ขึ้นเวทีด้วยกัน เป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆโดยผู้ใช้ ทิกทาก ชื่อว่าบาลเชอรนายิม ได้โพสต์คลิประบุว่า คนไม่ชอบ ทำไรก็ไม่ใช่ จะทำอะไรก็รกลูกตาเพลง ตอลอกอบอลลบโชค รถแห่ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน อย่างไรต้องรอดูกันต่อไปว่าทั้งสองจะสามารถปรับความเข้าใจกลับมาร่วมงานกันได้ไหม ขอบคุณสำหรับการรับชั่วโมง